สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านและสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี by เนมล้มโต๊ะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆหน้าช่อง YouTube และเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านเลยนะครับผมฟุตบอลแปดคู่เมื่อวานนี้ที่เราได้มาทำการวิเคราะห์เจาะลึกไปด้วยกันทำเงินทำกำไรให้เราไปได้ด้วยกันถึงห้าคู่เลยนะครับและยังไม่สามารถผ่านประตูชัยที่เรากำหนดไว้ไปเพียงสามคู่เท่านั้นซึ่งในคู่แรกนะครับผมเนมได้พาทุกท่านมาอยู่ในศึกฟุตบอลไอร์แลนด์ครับอยู่กันในบ้านของแชมร็อกโรเวอร์เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเชลบอนและในคู่นี้เราได้ลงทุนไปที่เจ้าบ้านอย่างแชมร็อกโรเวอร์ครับเป็นราคาต่ออยู่ที่ครึ่งลูกและหลังจบเก้าสิบนาทีเจ้าบ้านอย่างแชมร็อกโรเวอร์ก็สามารถคว้าชัยชนะกลับเข้าบ้านได้สำเร็จครับเพื่อนๆจบสกอร์ไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้บินบอลเต็งของเราในบินแรกนั้นเพื่อนๆในกลุ่มและเพื่อนๆสมาชิกนั้นรับทรัพย์กันไปแบบทั่วหน้าส่วนในบินที่สองก็ยังคงอยู่ในศึกฟุตบอลไอร์แลนด์นะครับผมเนมได้พาทุกท่านมาอยู่ในบ้านของเดอร์ลี่ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างยูซีดับลินสำหรับในคู่นี้นะครับผมเนมได้ให้เพื่อนๆเลือกลงทุนไปที่สกอร์ต่ำสามลูกครึ่งครับแต่จบเก้าสิบนาทีไปเดอร์ลี่ซิตี้นั้นสามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ที่หกประตูต่อศูนย์ครับเพื่อนๆทำให้ในบินบอลเต็งบินที่สองของเรานั้นยังไม่ผ่านประตูชัยที่เราได้กำหนดไว้และในคู่ที่สามนี้ก็ยังคงอยู่ในศึกฟุตบอลไอร์แลนด์ครับอยู่กันในบ้านของคอกซิตี้เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเซนต์แพทริกซึ่งในคู่นี้เราลงทุนไปที่สกอร์สูงสองลูกครึ่งนะครับผมแต่จบเก้าสิบนาทีไปแล้วเป็นทีมเยือนอย่างเซนต์แพทริกครับที่สามารถบุกไปคว้าชัยชนะกลับบ้านได้สำเร็จก็จริงครับแต่ชนะไปเพียงหนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นทำให้บินบอลเต็งของเราในบินที่สามก็ยังไม่ผ่านประตูชัยที่เราได้กำหนดไว้นะครับมาถึงคู่ที่สี่แล้วนะครับผมเนมได้พาทุกท่านมาอยู่ในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาครับอยู่กันในบ้านของฮอฟเฟนไฮเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และสำหรับในคู่นี้เนี่ยเราเลือกลงทุนไปที่สกอร์สูงสามลูกครึ่งครับเพื่อนๆแต่จบเก้าสิบนาทีไปแล้วทีมเยือนอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็บุกไปคว้าชัยชนะกลับบ้านได้สำเร็จจบสกอร์ไปที่สามประตูต่อหนึ่งครับทำให้บินบอลเต็งของเราในบินที่สี่เนี่ยก็รับทรัพย์กันไปแบบทั่วหน้าครับทั้งเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มและเพื่อนๆหน้าช่อง YouTube ทุกท่านตอนนี้เนมก็ได้พาทุกท่านมาดูในบินที่ห้าแล้วนะครับผมเนมได้พาทุกท่านเนี่ยไปอยู่ในศึกลาลิก้าสเปนครับซึ่งอยู่ในบ้านของบาร์เซโลนาเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเซบียาและในคู่นี้เนมก็ถือว่าค่อนข้างมั่นใจอยู่พอสมควรครับว่าบาร์เซโลนานั้นสามารถคว้าชัยชนะกลับเข้าบ้านได้สำเร็จแต่ก็คว้าชัยชนะเข้าบ้านได้สำเร็จจริงๆครับเพื่อนๆแต่จบสกอร์ไปได้แค่หนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นก็เลยทำให้บินบอลเต็งในบินที่ห้าของเราเนี่ยยังไม่สามารถทะลุประตูกำแพงชัยของเราไปได้ครับเพื่อนๆถือว่าน่าเสียดายมากๆเลยนะครับผมเพราะเนมคิดว่าไม่ต่ำกว่าสองเม็ดแน่นอนครับเพื่อนๆแต่จบไปได้แค่เพียงหนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นมาต่อในบินที่หกกันเลยครับเพื่อนๆซึ่งในบินที่หกเนี่ยเนมได้พาทุกท่านมาอยู่ในลีกเอิงฝรั่งเศสครับเพื่อนๆอยู่ในบ้านของสตาร์บุ๊กเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างรองและสำหรับคู่นี้นะครับผมเนมได้ให้เพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านเนี่ยลงทุนไปที่สกอร์ต่ำสองลูกครึ่งครับแล้วหลังจบเก้าสิบนาทีก็เป็นทีมเยือนอย่างรองครับที่บุกไปคว้าชัยชนะกลับบ้านได้สำเร็จจบสกอร์ไปได้แค่เพียงหนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นทำให้บินบอลเต็งบินที่หกของเรานั้นทำเงินทำกำไรให้กับเพื่อนๆหน้าช่อง YouTube และเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านเลยนะครับ ส่วนในบินที่ เจ็ด นี้นะครับเนมได้พาทุกท่านมาอยู่ในศึกอังกฤษแชมเปี้ยนชิพครับซึ่งอยู่ในบ้านของเชฟฟิลด์เวนเดย์เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างซันเดอร์แลนด์และสำหรับในคู่นี้นะครับผมเนมเลือกกดไปที่ทีมเยือนอย่างซันเดอร์แลนด์ครับเป็นราคารองปอและเมื่อจบ เก้าสิบ นาทีเนี่ยทีมเยือนอย่างซันเดอร์แลนด์ก็บุกไปคว้าชัยชนะกลับบ้านได้สำเร็จจริงๆครับเพื่อนๆจบสกอร์ไปได้ที่ สาม ประตูต่อศูนย์ทำให้บินบอลเต็งในบินที่ เจ็ด ของเรานั้นที่เลือกลงทุนไปที่ทีมเยือนอย่างซันเดอร์แลนด์ทำเงินทำกำไรให้กับเพื่อนๆไปได้อีกแล้วเราไปต่อกันในบินสุดท้ายเลยนะครับผมซึ่งในบินสุดท้ายเนี่ยเนมได้พาทุกท่านมาอยู่ในศึกฟุตบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกอยู่ในบ้านของเบนฟิก้าเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างปอร์โตสำหรับคู่นี้เนี่ยเราเลือกลงทุนไปที่สกอร์ต่ำสองลูกครึ่งครับเพื่อนๆเนมมองว่ายิงกันยังไงก็ไม่เกินสามลูกแน่นอนครับแล้วไม่เกินสามลูกจริงๆครับเพื่อนๆเพราะจบ เก้าสิบ นาทีไปเนี่ยเป็นเจ้าบ้านอย่างเบนฟิก้าที่สามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้สำเร็จแต่จบสกอร์ไปได้แค่เพียงหนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นทำให้บินบอลเต็งในคู่สุดท้ายของเรานั้นทำเงินทำกำไรให้กับพี่ๆนักลงทุนในกลุ่มสมาชิก วี ไอ พี ทุกท่านนะครับแล้วก็เพื่อนๆหน้าช่อง YouTube ทุกท่านด้วยสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนักลงทุนท่านใดที่กดเองแล้วเสียมากกว่าได้นะนะครับเนมขอแนะนำกลุ่มนำบวกของเราเลยมีทั้งแนวทางบอลเต็งบอลสเต็ปแบบ วี ไอ พี โดยตอนนี้ครับกลุ่มของเนมเดินทางมาถึง วี สาม เป็นที่เรียบร้อยแล้วและกำลังจะเปิด วี สี่ ในเร็วๆนี้ก็ถ้าพี่ๆนักลงทุนท่านใดยังไม่ได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของเนมนะครับสามารถแอดไลน์มาหาเนมโดยตรงได้ที่ แอท ดี เอ็ม วาย แปดแปด อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันด้วยนะครับหรือท่านใดไม่สะดวกพิมพ์ค้นหาก็สามารถคลิกลิงก์ที่เนมปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่เนมขึ้นไว้ให้บนซ้ายมือของหน้าจอก็สามารถทำได้ครับทางเรายินดีต้อนรับนักลงทุนทุกท่านเข้ามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเนมล้มโต๊ะท่านใดที่อยากบวกและกดเองยังเสียมากกว่าได้นั้นนะครับลองเปิดใจให้กลุ่ม วี ไอ พี ของเนมล้มโต๊ะดูครับเนมรับประกันให้เลยครับว่าเพื่อนๆเข้ามาในกลุ่มแล้วตามเราทุกวันบวกกับมีวินัยในการลงทุนสรุปผลสิ้นเดือนนะครับทุกท่านบวกมากกว่าเสียแน่นอนท่านใดที่ต้องการบวกไปกับเราหรือเทคนิคการแทงสกอร์สูงแลกสกอร์สูงเต็มเวลาสามารถทักเข้ามาพูดคุยกับเนมและเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มได้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์เกมกันนั้นนะครับเนมต้องขอกำลังใจจากเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเนมคัดบอลสดๆใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆและสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนักลงทุนท่านใดอยากให้เนมแก้ไขวิดีโอตรงไหนนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยทางเราจะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมก็วันนี้วันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับและวันนี้ถือว่าบอลเตะกันค่อนข้างเยอะมากๆครับเพื่อนๆมีหลากหลายลีกหลากหลายดิวิชั่นมากๆที่เพื่อนๆสามารถเลือกลงทุนไปกับพวกเขาได้เลยแต่เพื่อนๆนักลงทุนไม่ต้องกังวลใจไปเลยนะครับเพราะวันนี้เนมไม่ปล่อยให้เพื่อนๆลงทุนหรือว่าวิเคราะห์ไปคนเดียวแน่นอนครับวันนี้เนมได้หยิบมาวิเคราะห์เจาะลึกให้เพื่อนๆได้ดูกันถึงแปดคู่ซึ่งในแปดคู่นี้นะครับเนมได้หยิบศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาทั้งหมดเลยครับเพื่อนๆส่วนลีกอื่นไม่ว่าจะเป็นบุนเดสลีกากันโซเซเรียอาหรือว่าลาลิกาสเปนเพื่อนๆในกลุ่มสมาชิกเดี๋ยวเราเจอกันคืนนี้นะครับรับประกันความมันให้กับเพื่อนๆได้เลยครับสำหรับในค่ำคืนนี้และเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนเวลาของพี่น้องนักลงทุนอย่างพวกเรามากจนเกินไปนะครับผมเราจะไปเริ่มวิเคราะห์เจาะลึกศึกฟุตบอลที่คู่แรกกันเลยครับซึ่งในคู่แรกเนมได้พาทุกท่านมาอยู่ในบ้านของแอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างไบรตันและถ้าเราดูฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควร เลยนะครับผมดูห้านัดล่าสุดคว้าชัยชนะไปได้เพียงสองนัดเท่านั้นไม่เสมอกับทีมไหนเลยแล้วก็แพ้ไปถึงสามนัดแต่ว่าฟอร์มการเล่นในบ้านของแอสตันวิลล่าเนี่ยประมาทเขาไม่ได้เลยนะครับผมถ้าเราดูห้านัดล่าสุดจะเห็นได้ว่าคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ถึงสี่นัดแต่ยังไม่เคยเสมอกับทีมไหนเลยพลาดท่าแพ้กับเอฟเวอร์ตันไปเพียงนัดเดียวครับซึ่งเป็นนัดล่าสุดที่มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเอฟเวอร์ตันครับแต่ไม่สามารถคว้าชัยชนะกลับเข้าบ้านได้สำเร็จแพ้กับทีมเยือนไปนะครับผมสำหรับในนัดนี้เนี่ยทีมเยือนอย่างเอฟเวอร์ตันจบสกอร์ไปได้ที่สองประตูต่อหนึ่งและฟอร์มส่วนตัวของทีมเยือนอย่างไบรตันเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดูดีอยู่พอสมควรเลยนะครับถ้าเราดูห้านัดล่าสุดจะเห็นได้ว่าคว้าชัยชนะกลับบ้านได้ถึงสามนัดครับไม่เสมอกับทีมไหนเลยแล้วก็แพ้ไปสองนัดและฟอร์มการเล่นนอกบ้านของไบรตันเนี่ยก็ถือว่าประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับผมค่อนข้างที่จะสูสีกันเลยสำหรับคู่นี้ครับไบรตันออกไปเตะนอกบ้านถ้าเราดูห้านัดล่าสุดเนี่ยจะเห็นได้ว่าคว้าชัยชนะกลับบ้านได้ถึงสามนัดไม่เสมอทีมไหนเลยแล้วแพ้ไปเพียงสองนัดเท่านั้นซึ่งเมื่อนัดล่าสุดของเขามีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของเชลซีนะครับแต่ไม่สามารถคว้าชัยชนะกลับบ้านได้สำเร็จบุกไปแพ้กับเจ้าบ้านอย่างเชลซีครับจบสกอร์ไปได้ที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งและเราค่อนข้างที่จะหัวเสียนิดหน่อยนะครับผมที่เป็นเจ้าบ้านอย่างเชลซีที่สามารถคว้าชัยชนะไปได้ไม่เป็นไรนะครับเพราะคำว่ากีฬาเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เราไปดู head to head สำหรับคู่นี้ดีกว่าครับเพื่อนๆถ้าเราดูห้านัดล่าสุดเนี่ยจะเห็นได้ว่าแอสตันวิลล่านั้นค่อนข้างทำได้ดีกว่าครับเพราะว่าคว้าชัยชนะไปได้ถึงสี่นัดแล้วก็เสมอกันหนึ่งนัดแต่ยังไม่เคยแพ้กับไบรตันเลยนะครับและเมื่อนัดล่าสุดเนี่ยก็เป็นแอสตันวิลล่าครับที่มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างไบรตันครับแต่เป็นเจ้าบ้านนะครับที่สามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้สำเร็จจบสกอร์ไปได้ที่สองประตูต่อหนึ่งและแผนการเล่นของเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าในนัดนี้นะครับก็มาในรูปแบบของ สี่ สอง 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 ครับมาเจอกับทีมเยือนอย่างไบรตันซึ่งมาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ซึ่งเจ้าบ้านอย่างเอฟเวอร์ตันก็เพิ่งกลับมาจากความพ่ายแพ้ในเกมยูโรปาลีกนัดแรกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์จากวันเสาร์ด้วยชัยชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่เป็นเอฟเวอร์ตันครับที่สามารถคว้าชัยชนะจากแอสตันวิลล่าไปได้ในกลางสัปดาห์และทีมเยือนอย่างไบรตันก็เพิ่งพ่ายแพ้ในบอลถ้วยเช่นกันครับในการเจอกับเชลซีแต่ก็เก็บสามแต้มจากการเจอบอร์นมัธในนัดที่แล้วมาได้เราไปดู rate แล้วตารางราคาสำหรับคู่นี้กันบ้างดีกว่าครับเพื่อนๆซึ่งเปิดมาให้เราเลือกจิ้มกันได้ที่สี่ราคาในราคาแรกเปิดมาเป็นราคาเสมอนะครับผมส่วนราคาที่สองนั้นก็เปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่านะครับผมที่ขึ้นต่ออยู่ที่ราคาปอส่วนราคาที่สามเนี่ยก็เป็นทีมเยือนอย่างไบรตันครับที่ขึ้นต่ออยู่ที่ราคาปอบ้างและราคาสุดท้ายนะครับผมเป็นทีมเยือนอย่างไบรตันที่ขึ้นไปต่ออยู่ที่ครึ่งลูกและสำหรับในคู่นี้นะครับเราจะเลือกลงทุนไปที่ทีมเยือนอย่างไบรตันครับเพื่อนๆกดไบรตันราคาเสมอทำเงินทำกำไรให้กับเราได้อย่างแน่นอนและตอนนี้เนมได้พาทุกท่านเดินทางมาอยู่กันในคู่ที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอยู่กันในบ้านของแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซและฟอร์มส่วนตัวของแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรนะครับถ้าเราดูห้านัดล่าสุดจะเห็นได้ว่าคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้เพียงสองนัดเท่านั้นไม่เสมอทีมไหนเลยแล้วก็แพ้ไปถึงสามนัดแต่ว่าฟอร์มการเล่นในบ้านเนี่ยก็ประมาทเขาไม่ได้เหมือนกันนะครับถ้าเราดูห้านัดล่าสุดจะเห็นได้ว่าคว้าชัยชนะไปได้ถึงสามนัดเสมอกันหนึ่งนัดแล้วแพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นซึ่งนัดล่าสุดเพื่อนๆสังเกตอะไรไหมครับเพิ่งเปิดบ้านต้อนรับคริสตัลพาเลซไปเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้เองแล้ววันนี้วันที่ส สามสิบ ครับก็เปิดบ้านต้อนรับคริสตัลพาเลซอีกแล้วสำหรับในนัดที่แล้วเนี่ยก็เป็นเจ้าบ้านอย่างแมนยูนะครับผมที่สามารถคว้าชัยชนะกลับเข้าบ้านได้สำเร็จจบสกอร์ไปได้ที่สามประตูต่อศูนย์ส่วนฟอร์มทีมเยือนของคริสตัลพาเลซเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรครับเพราะถ้าเราดูห้านัดล่าสุดจะเห็นได้ว่าคว้าชัยชนะไปได้เพียงสองนัดเท่านั้นเสมอกันหนึ่งแล้วก็แพ้สองนัดยิ่งฟอร์มการเล่นนอกบ้านก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรนะครับเพื่อนๆถ้าเราดูห้านัดล่าสุดเนี่ยคว้าชัยชนะกลับบ้านได้เพียงสองนัดเท่านั้นเสมอกันหนึ่งนัดแล้วก็แพ้สองนัดล่าสุดครับในนัดล่าสุดนี้ก็บุกไปเตะในบ้านของแมนยูครับเพื่อนๆเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดแต่ไม่สามารถคว้าชัยชนะกลับบ้านได้สำเร็จนะครับผมบุกไปแพ้กับเจ้าบ้านจบสกอร์ไปได้ที่ศูนย์ประตูต่อสามสำหรับแผนการเล่นของทั้งคู่นะครับผมเจ้าบ้านอย่างแมนยูนั้นมาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง และทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซนั้นก็มาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันครับแต่เจ้าบ้านอย่างแมนยูครับเพิ่งเก็บชัยชนะและคลีนชีทได้ติดต่อกันในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยชัยชนะเหนือผู้มาเยือนเมื่อวันเสาร์ครับจบสกอร์ไปได้ที่สามประตูต่อศูนย์แต่ทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซนะครับก็เสมอแบบไร้สกอร์ในบ้านกับฟูลแลมในเกมลีกนัดล่าสุดครับขณะนี้เนี่ยตามหลังเจ้าบ้านอย่างแมนยูไปเพียงแต้มเดียวในช่วงสุดสัปดาห์เราไปดู rate แล้วตารางราคาแฮนดิแคปที่เปิดมาให้เราเลือกจิ้มเลือกลงทุนสำหรับคู่นี้ได้บ้างดีกว่าครับเพื่อนๆซึ่งเปิดมาให้เราเลือกจิ้มกันได้ที่สี่ราคาและในราคาแรกเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างแมนยูครับขึ้นต่ออยู่ที่หนึ่งลูกส่วนราคาที่สองนั้นไหลลงมาต่ออยู่แค่เพียงครึ่งควบลูกและในราคาที่สามนั้นก็ขึ้นไปต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับส่วนราคาที่สี่นั้นก็ไหลลงมาต่ออยู่แค่เพียงครึ่งลูกเท่านั้นและสำหรับในคู่นี้นะครับผมเป็นเจ้าบ้านอย่างแมนยูเปิดบ้านต้อนรับคริสตัลพาเลซเนี่ยเราจะเลือกลงทุนไปที่สกอร์สูงสองลูกครึ่งครับเพื่อนๆทำเงินทำกำไรให้กับเราได้อย่างแน่นอนเพราะในนัดนี้ก็ถือว่าเป็นนัดล้างตาของคริสตัลพาเลซอยู่พอสมควรครับส่วนในคู่ที่สามครับเนมได้พาทุกท่านมาอยู่ในบ้านของนิวคาสเซิลเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเบอร์ลี่และฟอร์มส่วนตัวของเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดูดีอยู่พอสมควรเลยนะครับผมห้านัดล่าสุดเนี่ยคว้าชัยชนะไปได้ถึงสามนัดเสมอกันหนึ่งนัดแล้วแพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นเพราะว่าฟอร์มการเล่นในบ้านของเขาก็ประมาทไม่ได้จริงๆครับเพื่อนๆถ้าเราดูห้านัดล่าสุดก็จะเห็นได้ว่านิวคาสเซิลเนี่ยคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ถึงสี่นัดไม่เสมอทีมไหนเลยแล้วแพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นเมื่อนัดล่าสุดก็มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างแมนซิตี้ครับแต่ก็ไม่น่าเชื่อนะครับเพื่อนๆนิวคาสเซิลเนี่ยสามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้สำเร็จด้วยจบสกอร์ไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์เอาชนะหัวตารางอย่างซิตี้มาได้เนี่ยก็ถือว่ากำลังใจเนี่ยไปเกินครึ่งแล้วนะครับมาดูฟอร์มการเล่นส่วนตัวของทีมเยือนอย่างเบอร์ลี่บ้างครับผมเพราะว่าถ้าเราดูห้านัดล่าสุดถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรครับคว้าชัยชนะไปได้เพียงสองนัดเท่านั้นเสมอกันหนึ่งแต่ก็แพ้ไปถึงสองนัดยิ่งฟอร์มการเล่นนอกบ้านของเขานะครับผมถ้าเราดูห้านัดล่าสุดเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรครับคว้าชัยชนะไปได้เพียงสองนัดเสมอกันสองแต่ก็แพ้ไปเพียงนัดเดียวซึ่งเมื่อนัดล่าสุดนี้มีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของซอฟฟอร์ดครับและสามารถคว้าชัยชนะกลับบ้านได้สำเร็จด้วยจบสกอร์ไปได้ที่สี่ประตูต่อศูนย์และสำหรับ head to head คู่นี้นะครับถ้าเราดูห้านัดล่าสุดก็จะเห็นได้ว่าเป็นนิวคาสเซิลครับที่คว้าชัยชนะไปได้ถึงสี่นัดเสมอกันหนึ่งนัดและยังไม่เคยเสียสามแต้มให้กับทีมเยือนอย่างเบอร์ลี่เลยและเมื่อนัดล่าสุดนี้ก็เป็นเบอร์ลี่ครับที่มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลแต่สำหรับในนัดล่าสุดนี้เนี่ยเป็นนิวคาสเซิลครับที่บุกไปคว้าชัยชนะกลับบ้านได้สำเร็จจบสกอร์ไปได้ที่สองประตูต่อหนึ่งและสำหรับแผนการเล่นของเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลนะครับมาในรูปแบบ สี่ สาม สาม ส่วนทีมเยือนอย่างเบอร์ลี่เนี่ยก็มาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลนะครับผมเก็บคลีนชีทได้ใน สี่ นัดติดต่อกันเมื่อพวกเขาเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ในคาราบาวครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ทีมเยือนอย่างเบอร์ลี่เนี่ยหลังจาก สาม เกมที่ไม่สามารถเก็บชัยชนะจากทีมไหนมาได้เลยนะครับผมเมื่อนัดล่าสุดก็บุ้งบุกไปคว้าชัยชนะจากเซาท์ฟอร์ดซิตี้ได้ในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ก็ยังคงมองหา สาม แต้มที่ยากจะเข้าใจในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ครับเราไปดู rate แล้วตารางราคาแฮนดิแคปที่เปิดมาให้เราเลือกจิ้มเลือกลงทุนสำหรับคู่นี้ได้บ้างดีกว่าครับเพื่อนๆซึ่งเปิดมาให้เราเลือกจิ้มกันได้ที่ สี่ ราคา ในราคาแรกเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลครับขึ้นต่ออยู่ที่ หนึ่ง ลูกครึ่ง ส่วนราคาที่ สอง นั้นก็ไหลขึ้นไปต่ออยู่ที่ลูกครึ่งควบ สอง และในราคาที่ สามครับไหลลงมาต่ออยู่แค่เพียงลูกควบลูกครึ่ง ส่วนราคาสุดท้ายครับก็ไหลขึ้นไปต่ออยู่ที่ สอง ลูกเลยนะครับและสำหรับในคู่นี้นะครับผมเนมจะเลือกลงทุนไปที่เจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลครับเพื่อนๆต่ออยู่ที่ หนึ่ง ลูกครึ่งไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับผมช่วงนี้กำลัง top form ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยทำเงินทำกำไรให้กับเราได้อย่างแน่นอน และตอนนี้ก็เดินทางมาถึงคู่ที่ สี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอยู่กันในบ้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์และฟอร์มการเล่นส่วนตัวของเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมนะครับผมถ้าเราดู ห้า นัดล่าสุดก็ถือได้ว่าประมาทเขาไม่ได้เหมือนกันครับเพื่อนๆคว้าชัยชนะไปได้ถึง สาม นัดไม่เสมอทีมไหนเลยแล้วก็แพ้ไปเพียง สอง นัดเท่านั้น และฟอร์มการเล่นในบ้านก็ถือว่าน่าไว้วางใจอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะถ้าเราดู ห้า นัดล่าสุดเนี่ยจะเห็นได้ว่าคว้าชัยชนะไปได้ถึง สี่ นัดไม่เสมอกับทีมไหนเลย แล้วก็แพ้กับแมนซิตี้ไปเพียงนัดเดียวครับซึ่งนัดล่าสุดนี้มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างโทโพล่าครับแต่สามารถคว้าชัยชนะกลับเข้าบ้านได้สำเร็จนะครับผมสำหรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยนัดนี้จบสกอร์ไปได้ที่ สาม ประตูต่อหนึ่งส่วนฟอร์มทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์เนี่ยถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆครับเพื่อนๆถ้าเราดู ห้า นัดล่าสุดจะเห็นได้ว่าคว้าชัยชนะจากทีมไหนมาไม่ได้เลยเสมอไป สอง แล้วก็แพ้ไปถึง สาม นัด ยิ่งฟอร์มการเล่นนอกบ้านนะครับผมเชฟฟิลด์เนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆครับถ้าเราดู ห้า นัดล่าสุดจะเห็นได้ว่าคว้าชัยชนะไปได้เพียง หนึ่ง นัดเท่านั้นเสมอกัน หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปถึง สาม นัดและเมื่อนัดล่าสุดนี้ก็มีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของท็อตแนมสเปอร์ครับเพื่อนๆแต่ไม่สามารถคว้าชัยชนะกลับบ้านได้สำเร็จบุกไปแพ้ให้กับเจ้าบ้านนะครับผมจบสกอร์ไปได้ที่ หนึ่ง ประตูต่อ สอง และสำหรับ Head to Head นะครับถ้าเราดู ห้า นัดล่าสุดจะเห็นได้ว่าเวสต์แฮมนั้นคว้าชัยชนะไปได้ถึง สอง นัดครับพลาดท่าแพ้กับเชฟฟิลด์ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นส่วนอีก สอง นัดเนี่ยก็เป็นเสมอไปแล้วครับและนัดล่าสุดเนี่ยก็เป็นเวสต์แฮมครับที่มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์และสามารถคว้าชัยชนะกลับเข้าบ้านได้สำเร็จด้วยนะครับผมสำหรับในนัดนี้เนี่ยเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมจบสกอร์ไปได้ที่ สาม ประตูต่อศูนย์สำหรับรูปแบบการเล่นของเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมเนี่ยก็มาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับและทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์ก็มาชนกันในรูปแบบ สาม ห้า สอง ซึ่งเจ้าบ้านอย่างคุณคอนะครับผมก็แพ้มา สอง นัดในศึกพรีเมียร์ลีกครับเป็น สอง นัดล่าสุด สาม ประตูต่อเนื่องทั้งในบ้านกับแมนซิตี้และออกไปเยือนลิเวอร์พูลแต่ทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์ครับยังไม่สามารถคว้าชัยชนะจากทีมไหนมาได้เลยในทุกรายการในฤดูกาลนี้ครับและแพ้นิวคาสเซิล แปดศูนย์ ในฤดูกาลที่แล้วครับในนัดสุดท้าย เราไปดู rate แล้วตารางราคาแฮนดิแคปที่เปิดมาให้เราเลือกจิ้มเลือกลงทุนสำหรับคู่นี้ได้บ้างดีกว่าครับเพื่อนๆซึ่งเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมครับขึ้นต่ออยู่ที่ สี่ ราคา ในราคาแรกเนี่ยเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมครับต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งส่วนราคาที่ สอง นั้นก็ไหลขึ้นไปต่ออยู่ที่ครึ่งลูกและราคาที่สามครับก็ไหลลงมาต่ออยู่แค่เพียงลูกเดียวส่วนราคาสุดท้ายนั้นก็ไหลลงไปต่ออยู่แค่เพียงครึ่งควบลูกเท่านั้น และสำหรับในคู่นี้นะครับเราจะเลือกลงทุนไปที่เจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมครับเป็นราคาต่ออยู่ที่หนึ่งลูกไม่ได้แพงจนเกินไปเลยครับเพื่อนๆทำเงินทำกำไรให้กับเราได้อย่างแน่นอนและตอนนี้เนมก็ได้พาทุกท่านเดินทางมาถึงคู่ที่ห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่กันในบ้านของเอฟเวอร์ตันเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์และฟอร์มส่วนตัวของเอฟเวอร์ตันเนี่ยถ้าเราดูห้านัดล่าสุดก็ถือว่าค่อนข้างดูดีอยู่พอสมควรเลยนะครับผมคว้าชัยชนะไปได้ถึงสามนัดเสมอกันหนึ่งนัดแล้วแพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นแต่ว่าฟอร์มการเล่นในบ้านเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรเลยนะครับถ้าเราดูห้านัดล่าสุดจะเห็นได้ว่าคว้าชัยชนะไปได้เพียงสองนัดเท่านั้นไม่เสมอทีมไหนเลยแล้วสามนัดล่าสุดเนี่ยก็แพ้ไปด้วยเมื่อนัดล่าสุดนี้มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลนะครับผมแต่ทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลเนี่ยก็สามารถบุกมาคว้าชัยชนะกลับบ้านได้ก็จริงครับแต่ทำสกอร์ไปได้แค่เพียงหนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นและฟอร์มส่วนตัวของทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆครับเพื่อนๆถ้าเราดูห้านัดล่าสุดจะเห็นได้ว่าคว้าชัยชนะไปได้เพียงหนึ่งนัดเท่านั้นเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสามนัดยิ่งฟอร์มการเล่นนอกบ้านค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆครับเพื่อนๆถ้าเราดูห้านัดล่าสุดจะเห็นได้ว่าคว้าชัยชนะไปได้เพียงหนึ่งนัดเท่านั้นเสมอศูนย์ครับแล้วก็แพ้ไปรวดเลยนะครับเมื่อสี่นัดล่าสุดนี้และนัดล่าสุดก็มีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของเอ็กเซเตอร์ครับและไม่สามารถคว้าชัยชนะกลับบ้านได้สำเร็จด้วยเป็นเจ้าบ้านอย่างเอ็กเซเตอร์ครับที่สามารถคว้าสามแต้มไว้ในบ้านได้สำเร็จจบสกอร์ไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์และสำหรับ Head to Head คู่นี้มีโอกาสเตะด้วยกันเพียงสองนัดเท่านั้นครับเพื่อนๆเราก็จะเห็นได้ว่าเป็นเอเวอร์ตันนะครับที่คว้าชัยชนะไปได้หนึ่งนัดแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งนัดนัดล่าสุดของคู่นี้เนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันเจ็ด เลยนะครับเป็นลูตันทาวน์ที่เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันครับแต่ในนัดนั้นไม่สามารถทำอะไรกันได้ทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันเท่านั้นจบสกอร์ไปได้ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์แผนการเล่นของเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันเนี่ยก็มาในรูปแบบ สี่ สี่ สอง ครับส่วนทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์เนี่ยก็มาชนกันในรูปแบบ สาม ห้า สอง ทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์นะครับพ่ายแพ้ต่อเอ็กเซเตอร์ในคาราบาวครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่น่าจะเป็นผลบวกบ้างจากการเสมอกับวูฟแฮมตันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาลูตันทาวน์เนี่ยทำประตูได้เพียงสามครั้งในฤดูกาลนี้ซึ่งต่ำที่สุดในบรรดาทีมอื่นๆเลยนะครับเราไปดู rate แล้วตารางราคาที่เปิดมาให้เราเลือกจิ้มเลือกลงทุนสำหรับคู่นี้ได้บ้างดีกว่านะครับเพื่อนๆซึ่งเปิดมาให้เราเลือกจิ้มกันได้ที่สี่ราคาซึ่งในราคาแรกเนี่ยเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันครับต่ออยู่ที่หนึ่งลูกส่วนราคาที่สองก็ไหลลงไปต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกและราคาที่สามก็ไหลขึ้นไปต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งเลยนะครับผมส่วนราคาสุดท้ายนี้ก็ไหลลงมาต่ออยู่แค่เพียงครึ่งลูกเท่านั้นและสำหรับคู่นี้เนี่ยเราจะเลือกลงทุนไปที่เจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันครับเป็นราคาต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกทำเงินทำกำไรให้กับเราได้อย่างแน่นอนและตอนนี้เนมก็ได้พาทุกท่านเนี่ยเดินทางมาถึงคู่ที่หกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอยู่กันในบ้านของบอร์นมัธเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลและฟอร์มส่วนตัวของเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรเลยนะครับผมถ้าเราดูห้านัดล่าสุดจะเห็นได้ว่าคว้าชัยชนะไปได้เพียงสองนัดเท่านั้นเสมอกันสองแล้วแพ้ไปเพียงหนึ่งนัดและฟอร์มการเล่นในบ้านก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรนะครับถ้าเราดูห้านัดล่าสุดที่มีโอกาสเปิดบ้านเนี่ยบอร์นมัธคว้าชัยชนะไปได้เพียงสองนัดเท่านั้นเสมอกันสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดนัดล่าสุดนี้ก็มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างสโต๊กซิตี้นะครับผมแต่สามารถคว้าชัยชนะกลับเข้าบ้านได้สำเร็จเป็นเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธครับที่จบสกอร์ไปได้ที่สองประตูต่อศูนย์แต่ว่าฟอร์มทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลเนี่ยถือว่าค่อนข้างน่ากลัวมากๆครับเพื่อนๆถ้าเราดูห้านัดล่าสุดจะเห็นได้ว่าคว้าชัยชนะไปได้ถึงสี่นัดเสมอกันหนึ่งและยังไม่เคยแพ้กับทีมไหนเลยยิ่งฟอร์มการเล่นนอกบ้านของเขาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน่าไว้วางใจ มากๆเลยนะครับสำหรับในนัดนี้เนี่ยถ้าเราดูห้านัดล่าสุดที่อาร์เซนอลออกไปเตะนอกบ้านสามารถคว้าชัยชนะกลับบ้านได้ถึงสี่นัดเสมอกันหนึ่งแล้วก็ยังไม่เคยแพ้กับทีมไหนเลยเมื่อนัดล่าสุดนี้ก็มีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของเบนฟอร์ดครับและสามารถคว้าชัยชนะกลับบ้านได้สำเร็จด้วยจบสกอร์ไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์และสำหรับ Head to Head คู่นี้เนี่ยถ้าเราดูห้านัดล่าสุดก็จะเห็นได้ว่าอาร์เซนอลนั้นคว้าชัยชนะไปได้ถึงสี่นัดเสมอกันหนึ่งนัดและยังไม่เคยแพ้กับบอร์นมัธเลยสักนัดเดียวซึ่งเมื่อนัดล่าสุดนี้ก็เป็นอาร์เซนอลที่มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างบอร์นมัธครับและสามารถคว้าชัยชนะกลับเข้าบ้านได้สำเร็จด้วยจบสกอร์ไปได้ที่สามประตูต่อสองแผนการเล่นของเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธในวันนี้นะครับมาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง และทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลมาชนกันในรูปแบบ สี่ สาม สาม และเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธเนี่ยก็ยังคงมองหาชัยชนะนัดแรกในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้อยู่นะครับผมโดยทิ้งสามแต้มที่ไบรตันเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วหลังจากขึ้นนำในช่วงต้นเกมแต่ทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลนั้นถูกบังคับให้แบ่งแต้มกับคู่แข่งอย่างท็อตแนมในเกมดาร์บี้เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วครับแต่ยังคงไม่แพ้ใครในขณะที่อยู่ในอันดับที่ห้าเราไปดู rate แล้วตารางราคาแฮนดิแคปที่เปิดมาให้เราเลือกจิ้มเลือกลงทุนสำหรับคู่นี้ได้บ้างดีกว่าครับซึ่ง rate แล้วตารางราคาแฮนดิแคปที่เปิดมาให้เราเลือกจิ้มเลือกลงทุนสำหรับคู่นี้นะครับก็เปิดมาให้เราเลือกจิ้มกันได้ที่สี่ราคาในราคาแรกก็เปิดมาให้ทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลครับเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่หนึ่งลูกส่วนราคาที่สองนั้นก็ไหลลงไปต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกและราคาที่สามก็ไหลขึ้นไปต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับส่วนราคาที่สี่นั้นก็ขึ้นไปต่ออยู่ที่หนึ่งลูกครึ่งและสำหรับในคู่นี้นะครับผมเนมจะเลือกลงทุนไปที่ทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลครับเป็นราคาต่ออยู่ที่หนึ่งลูกไม่ได้แพงจนเกินไปครับเพื่อนๆทำเงินทำกำไรให้กับเราได้อย่างแน่นอนและตอนนี้เนมได้พาทุกท่านเดินทางมาถึงคู่ที่เจ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอยู่กันในบ้านของวูฟแฮมตันเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และฟอร์มส่วนตัวของเจ้าบ้านอย่างวูฟแฮมตันเนี่ยถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆครับเพื่อนๆถ้าเราดูห้านัดล่าสุดจะเห็นได้ว่าคว้าชัยชนะไปได้เพียงหนึ่งนัดเท่านั้นเสมอกันหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปถึงสามนัดฟอร์มการเล่นในบ้านก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรครับเพราะว่าถ้าเราดูห้านัดล่าสุดจะเห็นได้ว่าคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้เพียงสองนัดเท่านั้นเสมอกันหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสองนัดนัดล่าสุดก็มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับแต่ไม่สามารถคว้าชัยชนะกลับเข้าบ้านได้สำเร็จแม้ในครึ่งแรกจะออกนำอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ก็ตามแต่เป็นทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับจบเก้าสิบนาทีนั้นสามารถพลิกเกมกลับมาชนะได้ที่สามประตูต่อหนึ่งและฟอร์มทีมเยือนของซิตี้เองก็ถือว่าค่อนข้างน่ากลัวมากๆเลยนะครับผมถ้าเราดูห้านัดล่าสุดจะเห็นได้ว่าคว้าชัยชนะไปได้ถึงสี่นัดไม่เสมอกับทีมไหนเลยแล้วก็แพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นฟอร์มการเล่นนอกบ้านของเขาเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้สะทกสะท้านเลยนะครับผมถือว่าค่อนข้างน่ากลัวมากๆเลยสำหรับในนัดนี้เนี่ยซิตี้เองถ้าเราดูห้านัดล่าสุดคว้าชัยชนะไปได้ถึงสี่นัดไม่เสมอกับทีมไหนเลยแล้วก็พลาดท่าแพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นซึ่งเป็นเมื่อนัดล่าสุดครับในศึกคาราบาวครับบุกไปเตะในบ้านของนิวคาสเซิลแต่ไม่สามารถคว้าชัยชนะกลับเข้าบ้านได้สำเร็จนะครับผมสำหรับซิตี้เองในนัดนี้บุกไปแพ้กับเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลจบสกอร์ไปได้ที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งแต่ถ้าเราไปดู head to head ของคู่นี้นะครับผมถ้าเราดูห้านัดล่าสุดก็จะเห็นได้ว่าเป็นซิตี้ครับที่คว้าชัยชนะไปได้ถึงห้านัดไม่เคยเสมอแล้วก็ไม่เคยแพ้กับวูฟแฮมตันเลยเมื่อนัดล่าสุดก็ต้องย้อนไปเมื่อต้นปีเลยนะครับผมเป็นซิตี้ที่มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างวูฟแฮมตันครับแต่ก็เป็นเจ้าบ้านครับที่คว้าชัยชนะกลับเข้าบ้านได้สำเร็จจบสกอร์ไปได้ที่สามประตูต่อศูนย์และสำหรับแผนการเล่นของทีมเจ้าบ้านอย่างวูฟแฮมตันนะครับผมก็ตั้งรับด้วยแผนการเล่น สี่ ส สอง สาม หนึ่ง และสำหรับทีมเยือนอย่างซิตี้ก็บุกมาใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกับเจ้าบ้านเลยและเจ้าบ้านอย่างวูฟแฮมตันนะครับผมไม่ชนะใครมาสี่นัดแล้วครับเพื่อนๆหลังจากตกรอบคาราบาวครับที่อีสวิฟเมื่อกลางสัปดาห์แต่ทีมเยือนอย่างซิตี้พบกับความพ่ายแพ้ครั้งแรกในฤดูกาลนี้นะครับเป็นนัดที่แล้วในศึกคาราบาวครับนะครับที่บุกไปเตะในบ้านของนิวคาสเซิลแต่ก็บุกไปแพ้ให้กับเจ้าบ้านนะครับและตอนนี้เราไปดู rate กับตารางราคาแฮนดิแคปที่เปิดมาให้เราเลือกจิ้มเลือกลงทุนสำหรับคู่นี้ได้บ้างดีกว่าครับเพื่อนๆซึ่งเปิดมาให้เราเลือกจิ้มกันได้ที่สี่ราคาในราคาแรกเนี่ยเปิดมาให้ทีมเยือนอย่างซิตี้ครับต่ออยู่ที่หนึ่งลูกครึ่งส่วนราคาที่สองนั้นก็ไหลขึ้นไปต่ออยู่ที่หนึ่งลูกครึ่งควบสองครับและราคาที่สามก็ไหลลงมาต่ออยู่แค่เพียงลูกควบลูกครึ่งเท่านั้นส่วนในราคาสุดท้ายไหลขึ้นไปต่ออยู่ที่สองลูกแล้วสำหรับคู่นี้นะครับผมส่วนตัวเนมจะเลือกลงทุนไปที่ทีมเยือนอย่างแมนซิตี้ครับต่ออยู่ที่ลูกครึ่งไม่แพงจนเกินไปครับเพื่อนๆทำเงินทำกำไรให้กับเราได้อย่างแน่นอนและตอนนี้เนี่ยเนมได้พาทุกท่านเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายสำหรับในวันนี้แล้วนะครับผมอยู่กันในบ้านของท็อตแนมสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลและฟอร์มส่วนตัวของเจ้าบ้านอย่างสเปอร์นะครับก็ถือว่าค่อนข้างดูดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยครับถ้าเราดูห้านัดล่าสุดจะเห็นได้ว่าคว้าชัยชนะไปได้ถึงสามนัดเสมอกันสองแล้วยังไม่เคยแพ้กับทีมไหนเลยและฟอร์มการเล่นในบ้านของเขาเนี่ยก็ประมาทเขาไม่ได้เหมือนกันนะครับถ้าเราดูห้านัดล่าสุดจะเห็นได้ว่าคว้าชัยชนะไปได้ถึงสามนัดเสมอไปศูนย์แล้วก็แพ้ไปถึงสองนัดและนัดล่าสุดนี้ก็มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์ครับแต่เป็นเจ้าบ้านอย่างสเปอร์ที่คว้าชัยชนะเข้าบ้านได้สำเร็จจบสกอร์ไปได้ที่สองประตูต่อหนึ่งและทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยถือว่าค่อนข้างน่ากลัวมากๆเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเราดูห้านัดล่าสุดจะเห็นได้ว่าคว้าชัยชนะไปได้รวดถึงห้านัดเลยครับไม่เสมอแล้วก็ยังไม่เคยแพ้กับทีมไหนเลยในฤดูกาลนี้ซึ่งฟอร์มการเล่นนอกบ้านเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน่าไว้วางใจมากๆเลยนะครับผมถ้าเราดูห้านัดล่าสุดที่ลิเวอร์พูลออกไปเตะนอกบ้านเนี่ยสามารถคว้าชัยชนะกลับบ้านได้ถึงสามนัดเสมอกันสองนัดแต่ยังไม่เคยแพ้กับทีมไหนเลยครับเมื่อนัดล่าสุดนี้มีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของ แอล เอ เอส เค ครับและสามารถคว้าชัยชนะกลับบ้านได้สำเร็จด้วยจบสกอร์ไปได้ที่สามประตูต่อหนึ่งใน head to head ของคู่นี้นะครับถ้าเราดูห้านัดล่าสุดเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นคว้าชัยชนะไปได้ถึงสามนัดเสมอกับสเปอร์ไปสองครับแต่เป็นสเปอร์ที่ไม่สามารถคว้าชัยชนะจากลิเวอร์พูลไปได้เลยเมื่อนัดล่าสุดนี้ก็เป็นลิเวอร์พูลนะครับผมที่มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างสเปอร์ครับแต่เป็นเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลครับที่คว้าชัยชนะกลับเข้าบ้านได้สำเร็จจบสกอร์ไปได้ที่สี่ประตูต่อสามและสำหรับรูปแบบเกมรับของเจ้าบ้านอย่างสเปอร์ในวันนี้มาในรูปแบบเกม สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับซึ่งทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนั้นก็มาชนในรูปแบบ สี่ สาม สาม และทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับเพื่อนๆรู้ไหมว่าเป็นทีมเดียวในพรีเมียร์ลีกครับที่สเปอร์ยังไม่สามารถเอาชนะได้ในสนามใหม่ของพวกเขาครับซึ่งหงแดงเนี่ยมีสถิติที่ยอดเยี่ยมในการเจอกับสเปอร์และเข้าสู่เกมวันเสาร์ที่ไม่แพ้ใครมา สิบเจ็ด เกมในลีกครับซึ่งเป็นสถิติย้อนหลังไปถึงฤดูกาลที่แล้วเราไปดู rate แล้วตารางราคาแฮนดิแคปที่เปิดมาให้เลือกจิ้มเลือกลงทุนสำหรับคู่นี้ได้บ้างดีกว่าครับเพื่อนๆซึ่งเปิดมาให้เราเลือกจิ้มกันได้ที่สี่ราคาในราคาแรกเปิดมาให้ทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับเป็นราคาต่ออยู่ที่ราคาปอส่วนราคาที่สองนั้นก็ไหลขึ้นไปต่ออยู่ที่ครึ่งลูกและราคาที่สามก็ไหลลงมาเป็นราคาต่อเสมอครับส่วนราคาที่สี่นั้นก็ไหลขึ้นไปต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกสำหรับในคู่นี้นะครับผมเราจะเลือกลงทุนไปที่ทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับเพื่อนๆเป็นราคาต่อปอน้ำล้นๆทำเงินทำกำไรให้กับเราได้อย่างแน่นอน และก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ยเนมจะมาสรุปบทวิเคราะห์เจาะลึกศึกฟุตบอลประจำวันนี้ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันอีกหนึ่งรอบแบบสั้นๆนะครับซึ่งในคู่แรกนะครับเราอยู่กันในบ้านของแอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างไบรตันครับในคู่นี้เนี่ยเราจะเลือกลงทุนไปที่ทีมเยือนอย่างไบรตันครับเป็นราคาต่อเสมอส่วนในคู่ที่สองอยู่กันในบ้านของแมนยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซและสำหรับในคู่นี้นะครับเราจะเลือกลงทุนไปที่สกอร์สูงสองลูกครึ่งครับเพื่อนๆและในคู่ที่สามเนี่ยอยู่กันในบ้านของนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเบอร์ลี่ครับในคู่นี้เราจะเลือกกดไปที่เจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลครับเป็นราคาต่ออยู่ที่หนึ่งลูกครึ่งทำเงินทำกำไรให้กับเราได้อย่างแน่นอนและในคู่ที่สี่เนี่ยเราอยู่กันในบ้านของเวสต์แฮมเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์นะครับสำหรับในคู่นี้เราก็จะเลือกลงทุนไปที่เจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมครับขึ้นต่ออยู่ที่หนึ่งลูกดูคู่ที่ห้าครับเนมพาทุกท่านมาอยู่ในบ้านของเอฟเวอร์ตันเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์ในคู่นี้เนี่ยเราจะเลือกลงทุนไปที่เจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันครับเป็นราคาต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกต่อกันในคู่ที่หกแล้วนะครับผมอยู่กันในบ้านของบอร์นมัธเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลครับซึ่งในคู่นี้เนี่ยเราก็จะเลือกลงทุนไปที่ทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลครับเป็นราคาต่ออยู่ที่หนึ่งลูกทำเงินทำกำไรให้ได้อย่างแน่นอนมาอยู่กันในคู่ที่เจ็ดบ้างนะครับผมอยู่กันในบ้านของวูฟแฮมตันเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างแมนซิตี้สำหรับในคู่นี้นะครับผมแน่นอนเราจะเลือกลงทุนไปที่ทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเป็นราคาต่ออยู่ที่หนึ่งลูกครึ่งทำเงินทำกำไรให้ได้อย่างแน่นอนครับเพื่อนๆและตอนนี้ก็เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายแล้วนะครับผมอยู่กันในบ้านของสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับและในคู่นี้นะครับผมเราก็จะเลือกลงทุนไปที่ทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับเป็นราคาต่อปอนั้นทำเงินทำกำไรได้อย่างแน่นอนครับเพื่อนๆ ก็จบลงไปแล้วนะครับผมที่เราหยิบมาฝากนักลงทุนทุกท่านก็หวังว่าจะทำเงินทำกำไรให้กับนักลงทุนทุกท่านนะครับขอให้ตื่นมารับเงินกันแบบทั่วหน้าส่วนท่านใดที่อยากได้ทรรศนะบอลเต็งกับบอลสเต็ปแบบ วี ไอ พี นะครับคลิกลิงก์ที่เนมปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์หรือจะแอดไลน์มาหาเนมโดยตรงได้ที่ แอท ดี เอ็ม วาย แปดแปด อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันนะครับหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่เนมขึ้นไว้ให้บนหน้าจอก็สามารถทำได้นักลงทุนท่านใดที่กดเองแล้วยังเสียมากกว่าได้อยู่นะครับก็อยากให้ลองเปิดใจกับกลุ่มเนม วี ไอ พี ดูผมรับประกันให้เลยนะครับถ้าทุกท่านเข้ามาแล้วตามทุกวันบวกกับมีวินัยในการลงทุนที่ถูกต้องถูกเวลาสรุปผลสิ้นเดือนนะครับนักลงทุนทุกท่านบวกมากกว่าลบแน่นอนครับท่านใดที่อยากบวกไปกับเราหรือทรรศนะบอลสูงแรกบอลสูงเต็มเวลานั้นสามารถทักเข้ามาขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กับเนมได้เลยนะครับและท่านใดนะครับที่เป็นสายบอลสดนะครับไม่ควรพลาดเลยในกลุ่มเรานะครับมีนำบอลสดตลอดเวลาไม่ต้องกลัวเงียบเหงาแน่นอนครับผมพาบวกบอลสดตลอดทั้งวันนะครับก็จะหากท่านใดนะครับสนใจแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกับเนมได้เลยวันนี้ได้หมดเวลาของเนมลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับแต่ก่อนที่เราจะจากกันไปนั้นนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดเวลาเนมอัปเดตคลิปบอลสดๆใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านสำหรับวันนี้เนมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ